สวัสดีครับ ผมนายสุริยะ ใจวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 นะครับ ในปีงบประมาณ 2564 นี้พวกเราได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการทำงานไว้ว่านะครับ ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนสู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืนนะครับ ภายใต้ค่านิยมว่าบริหารโปร่งใส ใส่ใจบริการ ทำงานเป็นทีมนะครับ ซึ่งเราก็คาดหวังผลลัพธ์ไว้ว่า นักเรียนดี ครูเด่น ผู้บริหารคุณภาพ โรงเรียนเลิศล้ำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ท้าทายพวกเราเป็นอย่างยิ่ง เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติราชการให้ประสบผลสำเร็จ ภายใต้วิสัยทัศน์ ค่านิยม และก็ผลลัพธ์ที่จะได้รับครับ ขอบคุณมากครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 มีความมุ่งมั่นในการบริหารงานด้วยความโปร่งใส ใส่ใจบริการ และการทำงานเป็นทีม ภายใต้กรอบแนวทางการบริหารการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาตามยุทธศาสตร์ชาติ ระยะ 20 ปี เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ นักเรียนดี ครูเด่น ผู้บริหารคุณภาพ โรงเรียนเลิศล้ำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มาตรฐาน ในฐานะหน่วยงานบริหารจัดการ ประสาน และส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็ง โดยมุ่งพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ โดยมีเขตบริการครอบคลุมพื้นที่ 7 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอนาคู อำเภอเขาวง อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอนามน อำเภอสมเด็จ และอำเภอคำม่วง มีสถานศึกษาในกำกับดูแลจำนวน 199 โรงเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 26,776 คน ข้าราชการครูจำนวน 1,770 คน มีครอบครัวผู้จัดการศึกษาโฮมสกูลจำนวน 2 ครอบครัว ผู้เรียน 2 คน อยู่ในเขตพื้นที่บริการอำเภอสมเด็จและอำเภอคำม่วง การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการที่ดี การนำองค์การสู่เป้าหมาย ภายใต้ภาวะผู้นำการบริหารจัดการของนายสุริยะ ใจวงศ์ ได้นำแนวทางในการบริหารจัดการองค์การที่ดี โดยการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน การใช้ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งปัญหาอุปสรรค และผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ที่เน้นการมีส่วนร่วม มากำหนดเป็นนโยบาย เป้าหมาย และแนวทางการบริหารจัดการองค์การ และการส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากร สร้างหรือประยุกต์ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ได้พัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ภายใต้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคล ได้มอบนโยบายการปฏิบัติงานในแต่ละมิติในการพัฒนาบุคลากรทุกระดับอย่างชัดเจน ได้แก่ มิติด้าน Function มิติด้าน Agenda และมิติด้าน Area พร้อมทั้งชี้แจงความเข้าใจ และระดมความคิดในการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างเป็นระบบเชิงบูรณาการ ตัวชี้วัดที่ 3 การกระจายอำนาจ และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา ด้านการกระจายอำนาจ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษาภายใต้การนำของนายสุริยะ ใจวงศ์ ได้มอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติราชการตามภารกิจต่างๆ ครบทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านบริหารงานวิชาการ ด้านบริหารงานงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล และด้านบริหารงานทั่วไป รวมทั้งมอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ศึกษานิเทศ ในการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยกำหนดความรับผิดชอบแบ่งเป็น 10 กลุ่มสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการ กตปน และ อกตปน จำนวน 10 คณะ ร่วมกันวางแผนส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการประชุมปฏิบัติการพัฒนากรอบสาระหลักสูตรท้องถิ่น เรารักและภูมิใจในกาฬสินธุ์ ให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมาย จุดเน้น สาระท้องถิ่นและแผนการศึกษาแห่งชาติ ชี้แจงสร้างความเข้าใจ การใช้หลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช 2560 และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุนครู ให้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง เชื่อมโยงมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีทักษะการคิด ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สนับสนุนครูให้มีการวิจัย พัฒนาสื่อ นวัตกรรม นำผลการวิจัยไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิค วิธีการ และประเมินผลตามสภาพจริงอย่างต่อเนื่อง สร้างความเข้าใจระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมให้บุคลากรมีการวิจัยในการปฏิบัติงาน การบริหารงานด้านงบประมาณ วางแผนการใช้งบประมาณโดยใช้ระบบวงจรเดมมิง จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหา ความต้องการจัดการศึกษา และนำไปปฏิบัติตามระยะเวลาที่กำหนด นำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบริหารการเงินบัญชีและพัสดุ ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ การบริหารงานด้านบริหารบุคคล มีแผนอัตรากำลังสำหรับใช้ในการวางแผน และบริหารอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่ มีการดำเนินงาน สรรหา บรรจุ แต่งตั้ง ย้าย โอนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้แผนเป็นเครื่องมือ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป พัฒนาระบบสำนักงานอัตโนมัติในการรับส่งหนังสือ พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารและประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ จัดทำข้อมูลประชากรวัยเรียน จัดทำแผนการรับนักเรียน ประกาศเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน และติดตามการรับนักเรียนเข้าเรียน พัฒนาปรับปรุงสำนักงานให้สะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ได้ปฏิบัติงานตามบทบาทและภารกิจในการบริหารจัดการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จนเป็นที่ยอมรับ ซึ่งมีผลงานที่ประสบความสำเร็จ เช่น ด้านวิชาการ มีผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับชาติ ได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้น 4 รายการ ได้ลำดับที่ 55 ของประเทศ รางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับชาติ ได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้น 19 รางวัล ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเงินอุดหนุนกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ประจำปี 2563 จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา จำนวน 2 โครงการ ผลการประเมินคุณภาพคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละ 90 ประชากรในวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน นักเรียนทุกคนในเขตพื้นที่บริการได้เข้าเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 อัตราการเรียนต่อของนักเรียน ปีการศึกษา 2562 จบ ป.6 เรียนต่อชั้น ม.1 ร้อยละ 100 จบ ม.3 เรียนต่อ ม.4 ร้อยละ 94.72 การเรียนต่อสายสามัญ ร้อยละ 41.21 สายอาชีพ ร้อยละ 53.44 ออกไปประกอบอาชีพอื่นๆ ร้อยละ 5.35 จบ ป.6 เรียนจบหลักสูตรร้อยละ 100 ไม่มีอัตราการออกกลางคัน นักเรียนเด็กพิการเรียนร่วม ได้รับการดูแลและช่วยเหลือให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มตามศักยภาพ จนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ เด็กด้อยโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือโดยจัดโครงการสำคัญ ได้แก่ โครงการสร้างบ้านน้ำใจให้กับนักเรียนยากจน และโครงการกองทุนการศึกษา 60 ปีครองราชย์ เด็กที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับการส่งเสริมโครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์